มีคุณป้าอยู่คนหนึ่งเอาเงินมาเข้าธนาคาร3 ล้านหนุ่มธนาคารตกใจถามว่าป้าเอาตังค์มาจากไหนตั้งเยอะแยะ อ๋อป้าเล่นการพนันลูกป้าป้าผมอยากเล่นด้วยครับงั้นเริ่มเลยละกันนะหนูป้าพนันว่าพรุ่งเนี้ย เอ็งตื่นมาไข่เอ็งอาจจะเบี้ยวเฮ้ยโอ้โหไม่ใช่หรอกป้าไข่ใครจะเบี้ยว เอาเหอะป้าเนี่ยพนัน3 ล้านของป้านี่แหละ แต่ผมไม่มีตังค์นะป้าเออตังค์เดี๋ยวค่อยว่ากันพอหนุ่มธนาคารเลิกงานมันเอามือข้างหนึ่งจับไข่ไว้มันจะทำอะไรก็จับไข่จะกินข้าวก็จับไข่ถึงเวลานอนมันเอามือกุมไข่ไว้ตื่นขึ้นมามันจับไข่ตัวเอง เฮ้ยไม่เบี้ยว <laughs> ตั้งหน้าตั้งตารอคุณป้าอยู่ที่ธนาคาร ป้าป้าป้ามานี่มานี่ ไม่เบี้ยวนะป้าผมไม่เบี้ยวนะ เบี้ยวยังไงไข่เองก็เบี้ยวไหนไหนมาจับสิเฮ้ยไข่เองไม่เบี้ยวจริงด้วยวะเอาไปเลย3 ล้าน ดีนะกูพนันกับคนข้างหน้าธนาคารไว้10 ล้านว่าจะได้จับไข่นายธนาคาร
ไอ้เอ๋
ฮะ
มึงส่งไฟล์งานให้อาจารย์ยัง
ส่งแล้วเด
เออ
ก็มึงส่งให้กูกูก็ส่งให้อาจารย์เลยเด
เออ เดี๋ยวนะ
อะไร
มึงเปลี่ยนชื่อไฟล์ยัง
ยังเอ้าก็
แล้วมึงไม่เปลี่ยน
เอ้าแล้วมึง ตั้งว่าอะไรล่ะ
คุยหนึ่ง ไอ้เชี่ยเอ๋
ไอโอ๊ตแล้วก็ไม่บอกกู
มึงทักไปหาอาจารย์เลยนะ กูส่งให้เวลาส่งงานที่ไหนมึงเช็คก่อนไอ้เหี้ย
เอ้า เดี๋ยว
อเมริกันรบกับทหารเวียดนามรบกันไปรบกันมาผ่านไป2 เดือนทหารเวียดนามชนะทหารอเมริกันตายหมดเหลือนายพลอยู่แค่3 คนทหารเวียดนามก็เลยจับนายพลอเมริกัน3 คนไปขังไว้แต่จะขังรวมกันก็กลัวคิดแผนหนีได้ก็เลยขัง1ห้องต่อ1คนเพื่อจะรอทหารอเมริกันมาเจรจาอีก10 ปีข้างหน้าก่อนที่จะเข้าห้องขังด้วยความที่เป็นทหารด้วยกันทหารเวียดนามก็เลยถามนายพลคนแรกว่าอยากได้อะไรไหมไอ้คนแรกก็บอกอยากได้กะหรี่คนหนึ่งหาให้กูได้ไหมก็ให้กะหรี่แล้วก็ปิดห้องไปไอ้คนที่2บอกว่าอยากได้ต้นไม้เป็นคนชอบดูแลต้นไม้ก็เลยให้ต้นไม้แล้วก็ปิดห้องไปไอ้คนที่3บอกกูไม่อยากได้อะไรเลยกูขอบุหรี่แค่ตัวเดียวด่วนๆเลยให้หากูได้ไหมไอ้คนที่3ได้บุหรี่ตัวหนึ่งก็เลยเข้าห้องไปผ่านระยะเวลาไป10 ปีทหารอเมริกันมาเจรจาเพื่อจะประกันตัวนายพล3คนนี้ออกเปิดห้องแรกที่ขอกะหรี่เข้าไปลูกเด็กเล็กแดงเต็มไปหมดเลยแพร่พันธุ์ไปทั่วเลยมีลูกหลานเต็มไปหมดไอ้เปิดห้องที่2ขอต้นไม้แค่ต้นเดียวกลายเป็นป่ารกทึบเป็นป่าดงดิบต้นไม้ขึ้นเต็มห้องขังไปหมดไปเปิดห้องที่3ไอ้ที่ขอบุหรี่เข้าไปเปิดประตูออกมาไอ้คนที่3บอกว่ามีไฟแช็กบ้างหัวหน้า นั่นแหละครับคือความอดทนผมอยากให้ทุกคนอดทนเหมือนใน
ในการทดสอบสมรรถภาพเราจำเป็นต้องเก็บน้ำเชื้อคนไข้ไปตรวจนะคะ
ได้ครับหมอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอามาให้
วันต่อมา
อ่ะหมอ
อ้าวทำไมไม่มีล่ะคะ
คือผมใช้ทั้งสองมือแล้วหมอ มันไม่ออกมือซ้ายมือขวาสลับกันก็ไม่ออก นี่ผมให้เมียมาช่วยเนี่ย เมียใช้ทั้งสองมือก็ไม่ออก ขนาดใช้ปากงับรูดแล้วรูดอีกก็ไม่ออก นี่ผมขนาดให้เพื่อนบ้านมาช่วยเลยนะหมอ ใช้ทั้งสองมือเลย ใช้ทุกอย่าง
นี่คุณให้เพื่อนบ้านช่วยด้วยเหรอคะ
ใช่หมอไอ้ขวดเวนนั่นน่ะมันเปิดยังไงก็ไม่ออก
อ๋อค่ะไม่น่าคิดลึกๆกู
Instead, get a handy hook for your head. You're ready to go!
You can put that down, give me $5. Wow. Wow. What? Okay.